สวัสดีครับ วันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่จังหวัดน่านกันแบบ road trip นะครับ ในจังหวัดน่านมีสถานที่สวยงามมากมาย อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายของการ road trip ของพวกเรา ซึ่งเราไปทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืน เรามาเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้าง หมดฝนแล้วยังสวยอยู่ไหม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ แล้วตอนนี้เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลย นี่คือขึ้นอย่างเดียว ขึ้นแล้วก็ขึ้น ตึงหน่อย ตึงหน่อย
ใช่ ถ้ารถเก๋งก็
สงสาร อี พี ที่สาม เราไปนอนที่เปียงซ้อกันมานะ หากเพื่อนๆยังไม่ได้รับชม กดย้อนกลับไปรับชมได้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของพวกเรา ซึ่งจะไปนอนในโฮมสเตย์ที่มีทุ่งนาล้อมรอบในอำเภอปัว สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเกลือภูเขาหรือเกลือสินเธาว์ ณ จุดนี้เขามีบ่อน้ำที่ตักขึ้นมาทำเกลือให้เราดูด้วยนะ นี่ครับ เกลือภูเขาก็มี ไม่ได้มีแต่ในทะเล
พรีเซนเตอร์เกลือขัดผิว
ละ
โหปลาเยอะ เห็นปลาไหมน่ะ
ก็เคยให้อาหารปลาตอนนั้นไง
เหรอ
นี่ครับบ่อเกลือ หรือว่าชื่ออำเภอบ่อเกลือคือมาจากจุดนี้นี่เอง ห้ามขึ้นปากบ่อ แต่ขึ้นตรงนี้ได้ใช่ไหม อ่าโอเค อืม ก็จะมาจากบ่อนี้ แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นอีกนะ ให้ขึ้นถ่ายรูปได้ แค่นี้ ณ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ขายพวกของฝาก แล้วก็พวกเกลือของดีในอำเภอบ่อเกลือนะครับ นี่อะไรเอ่ย
ข้าวซี่
อ่าเรามาชิม
ไม่รู้จักแต่จะกิน ขอบคุณค่ะ
เป็นข้าวอาหารเหนือทางเหนือแล้วครับ
ขนม
อร่อย
อืมเหมือนข้าวพอง
อืม อร่อย <laughs> ขนมอร่อยมาก อันนี้คือมะเขาควายนะครับ เขามีทั้งแช่อิ่มและแบบดอง ถ้าแช่อิ่มก็จะหวานหน่อย และก็จะมีพวกยาดมและก็เกลือผลิตภัณฑ์สูตรต่างๆ หลังจากออกจากบ่อเกลือถ้าเราใช้ถนนเส้น หนึ่งสองห้าหก เราจะต้องผ่านจุดนี้นะครับ จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า คืออะไร หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า คือความสูงของจุดนี้ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ถ้ามาเช้าๆมาตรงเวลาก็อาจจะได้ชมทะเลหมอกสวยๆ ณ จุดนี้ได้เลยครับ และหนึ่งในไฮไลท์ของถนนเส้นนี้คือถนนลอยฟ้าหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ และเมื่อเราได้มาที่อำเภอปัวเราก็จะพลาดร้านนี้ไม่ได้เลยนะ ร้านนี้มีชื่อว่าฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ อาหารอร่อยวิวดีดูสิ รู้สึกว่าที่เรามารอบที่แล้วยังไม่มีระเบียง ตอนนี้มีระเบียงให้เราเดินเล่นแล้วนะ ชมวิวนากันเต็มเต็มตากันไปเลยแบบพาโนรามา มุมนี้สวย มาฟาร์มเห็ดก็ต้องกินเห็ดใช่ไหมทุกคน ที่เราสั่งวันนี้ก็มีซุปเห็ด พิซซ่าเห็ด ไข่เจียวเห็ด อะไรอีกล่ะ สปาเกตตี้เห็ด <laughs> แล้วก็อันนี้ลาบคั่ว แล้วก็ส้มตำเห็ด กลับกรุงเทพจะเป็นมาริโอไหมเนี่ย คือที่ชอบร้านนี้ก็คือบรรยากาศของร้านนะ ไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่ดูสิ ข้างหน้าเนี่ยวิวสวยมากๆเลย เพราะว่ามีทั้งเขา มีทั้งนา เสพทุ่งนากันได้เต็มที่เลยครับ จากจุดนี้ หลังจากที่พวกเราอิ่มท้องกันแล้ว เราก็เดินทางจากร้านอาหารมาที่โรงเรียนชาวนาเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที ก็ถึงที่พักสวยๆของเราคืนนี้แล้วครับ เพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการออกทริปแบบโรดทริปของพวกเรานะครับ วันนี้เราก็มานอนที่โรงเรียนชาวนาในอำเภอปัวนะครับ นาของที่นี่ณเดือนพฤศจิกายน ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ อืม อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเกิด เราไม่มีวันว่างว่าจะต้องแบบมาหน้าฝน ที่ปัวหรือที่จังหวัดน่านนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เราก็ยังสามารถเห็นข้าวได้อยู่ แต่ก็จะนี่บางแปลงเขาจะเริ่มมีการตัดออกไปแล้วนะครับ เห็นไหม ซึ่งโดยบริเวณท้องนารอบๆโรงเรียนชาวนาตรงนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถูกตัดออกไป ซึ่งนี่ครับ ยังมีเวลาอยู่สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับอำเภอปัวแนะนำเลยนะที่นี่โรงเรียนชาวนาครับ นี่บรรยากาศ ที่อื่นเขาเกี่ยวหมดแล้วเนาะที่เราเราขับรถมาเริ่มเห็นเกี่ยวกันแล้วนะสำหรับใครมาที่นี่ยังได้เห็นข้าวรวงเขียวๆดูสิ แล้วก็แบบ <laughs> สูงเกือบเกือบเท่าคนน่ะนี่เราจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูดูดูแสงอาทิตย์ตอนเย็น ป๊าดสวยจริง นี่ บางแปลงก็ ตัดแล้วเนาะ
หายไป
เริ่มเห็นภาพรวมแล้วเนาะ ข้างหลังภูเขาเป็นภูเขา นี่มุมนี้ ถ้าเราขึ้นมาณจุดนี้นะ จะได้วิวนี้เลยเพื่อน
สวย
สวยจริงดู อืมเขาเจอเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียก มองมองมองดูมันดูมัน มันเดินเล่นยามเย็นอากาศดีมากๆเลยเนาะ หนาวไหม
เย็นเย็นกำลังดี
เริ่มเย็นๆแต่กลางคืนน่ะน่าจะหนาวเพราะว่าตอนนี้ยังมีแดด ก็เลยยังรู้สึกอุ่นๆอยู่
อืม
แต่เดี๋ยวเย็นน่าจะเดี๋ยวแสงสวยๆจริงๆเดี๋ยวเย็นๆน่าจะหนาวกว่านี้เนี่ยชุดนี้ใส่เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมหนาว
อืม
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
โอ้โห feel นี้เลยเหรอ
ทีนี้นะครับผม
ว้าวแล้วตกลงวันนี้ที่เราสั่งไก่มะแขวนเราได้ไหม
ได้จ้าเห็นมะแขวนไหมจ้า
นี่ครับไก่มะแขวนนี่นี่นี่หืม
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ต้องอย่างนี้จ้า
ได้กินจนวันเขาเรียกอะไรนะเรียกร้องมาตั้งแต่วันแรก
จนวันสุดท้าย
ไอ้เทียสุดท้าย
จนวันสุดท้ายเพราะว่าไอ้วันวันก่อน
ใช่ครับผม
เหมือนนะ
เหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนไก่ทอดหมักธรรมดา
เหมือนเหมือน ไก่เออไก่ทอดเกลือธรรมดาแต่นี่แบบ
นี่ไงเดี๋ยวขอดูเม็ดหน่อย
อุ้ยมีกลิ่นหอมหอมหอมนี่หอมเลยหอมเลย
นี่ไงเห็นป่ะเห็นมะแขวนเลยเนี่ยชัดๆเลยเนี่ย
อืม นั่นไง
แสดงว่าวันนี้นอนฝันดีแน่นอน
นั่น ไง โอ้โหแน่นอนแน่นอน
นี่คือเราสั่งอาหารชุดชาบูของที่นี่นะอ่าเขาก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นั่งแบบสไตล์แคมปิ้งแล้วก็ นั่งริมนาเลย บรรยากาศเย็นๆกับชาบูร้อนๆแล้วก็หาเครื่องดื่มเย็นๆมากินเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ดูสิ ก็ขอปิด อี พี นี้กันด้วยมื้อเย็นของพวกเราเบาๆ สรุปภาพรวมของอำเภอปัวก็เป็นอำเภอที่เป็นทุ่งนาซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ คนที่จะมาเที่ยวอำเภอนี้ก็คือคนที่อยากจะมาเสพชีวิตท้องไร่ท้องนา วิถีชีวิตของชาวบ้านในอำเภอ ซึ่งมีเอกลักษณ์คือความสโลว์ชีวิตแบบสโลว์นี้ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เรามาเนี่ยเราได้ผ่อนคลายได้เต็มที่เลยครับ นอกจากโฮมสเตย์แล้วก็ยังมีคาเฟ่สวยๆมากมาย แล้วก็ยังมีวัดวาอารามที่เราสามารถเข้าไปเสพงานศิลปะตามฝาผนังของวัดได้ด้วยนะ ช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดของอำเภอปัวก็คืออยู่ในช่วงเดือนสิงหาถึงปลายตุลา ซึ่งเป็นช่วงที่ต้นข้าวกำลังเขียวเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราถ่ายรูปออกมาจะได้ทุ่งนาเขียวๆ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า แล้วยิ่งถ้าช่วงเช้าๆเนี่ย ช่วงหน้าฝนก็จะมีหมอกลงมาปกคลุมที่ท้องนาอีกนะ หากเพื่อนๆชอบ อี พี นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปท่องเที่ยวของผมในครั้งต่อๆไปนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ตั้งแต่ หนึ่ง สอง หรือ สาม ยังไงกดย้อนกลับไปดูได้นะ สำหรับการ road trip จังหวัดน่านของพวกเรา ห้า วัน สี่ คืน แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก จริงทุกคำไม่หลอก บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ